โห map น่าคิดถึง อันนี้อะไรวะเนี่ย Roving Rush <laughs> map น่าจัด
แมปน่าจัด แม่งเป็น
เฮ้ยมาแล้ว มันเล่นยังไงวะ
เออ Life would be dream
อ๋อ
อ๋อมันมีให้ปุ่มกด
อ๋อ โอเค โอเค อะไรวะเนี่ย Enter what you remember
อ๋อ
เอ้ยเจ๊เจ๊กูถูกเฉยเลย
อ๋อ
S A A
อ๋อมันจะบอกตัวมันจะ
อ่
A
บอกตัว
า
ของกูแม่งแบบไม่โหลดไอ้เหี้ย
A A A D S A S D S A S เย็ดแค่
มันไปไกลแล้ว
จำไม่ได้ดิน้อง มึงจำไม่ได้โอ้โหโคตรกากเลยนี่
เอดี
กูมาตัวดีปันโลมา W ต่อเลย
เหี้ยกากกูไปแล้ว
วิวปะวะ โอ้ไม่ใช่เลย
R W D W D S นะ ไอ้เหี้ยกูผิดอันหนึ่งเย็ดแค่ S เอาไม่ต้องหรอก S A D S S
เอา
เนี่ยคิดว่าที่แล้ว
มันโป มันโป
ไอ้เหี้ยเพลงโคตรมันไอ้เพลงเพลงมันจัดอะ
เอ้ยเอ้ย รอรับของขวัญด้านบนอ่ะ ให้ได้เยอะสุด
ไหนอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะลงมา
รอก่อนรอรอรอไอ้เหี้ยเอาของขวัญนี่หว่า
เฮ้ยกูจะเอา
เฮ้ยเฮ้ยของขวัญเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันแย่งกู
<laughs> ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อย่ามาแย่งของเห็นของเล่นกูโอ้ยไอ้เหี้ยไดโนเสาร์กู
เครื่องบินเครื่องบินรถรถกูได้รถไอ้น้อง
ไอ้ เฮ้ยไม่มี
อู้อู้อู้ตายลาย
ไอ้เหี้ยเครื่องบินกู ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไอ้เหี้ยเครื่องบินกูอ่ะ
เซ็ตพันกูแตกเซ็ตพันกูแตก ไอ้เหี้ยรถกูรถเฟอร์รารี่ปอร์เช่
เอ้ยอย่าแย่งไดโนเสาร์กูไอ้เหี้ย
กูเอาหมดเลยรถ
แพนด้า
กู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 หมดของกูหมดแล้วครับ
อืม ใครว่าใครอันดับหนึ่งว่าซาวอเลย
ไอ้เหี้ยมึงได้ดูถึงไงวะ
กูกูกูไอ้จีจีครับตานเดิมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอรอบนี้กูชนะ
ไม่สนุกเลยไม่สนุกเลยไม่สนุกเลย
มาแล้วเนาะ เฮ้ยคุณมาพูด
อยากเปลี่ยนเกมอยากเปลี่ยนเกมโอ้เกมเดิม
ไม่สนุกเลยเออไม่สนุกเลย
เออกูแบบ last Christmas I give you my heart เอ้ยเรือเรือไอสัตว์กูจะออกทะเลไอ้เหี้ย
เชี่ยกัน วิ่ง
ของกูของกู
ไอ้เหี้ยตั้งหลบอีกเหรอ
ของกู
อุ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลยโอ้ยบ้า
กูเยอะเยอะเยอะ ใครมันกรีดลูกกรีดอ่ะแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตื่นเต้น
เออของขวัญกูตก
อืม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 
พันเรื่องไอ้กูกูกูชนะแล้วกูกูกูชนะแล้วกูชนะแล้ว
โอ้
กูต้องชนะ
ไหนกู
กูชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงโปมึงโป
อ่า
มึง
อันนี้สุ่มดวงปะ
อ๋อจำเสียงเอ้ยต้องจำสี
แดงแดงแดง
โอ้ยเพลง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 ม่วนไหลเฮ้ยเฮ้ยมันลวกไหลไอ้เหี้ย
เฮ้ย เขียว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 
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นมันลวกเลยโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
โคตรกระจอกเลยเหี้ยแม่กูยังวิ่งเร็วกว่ามึงเลยสัส
จริงไอ้เหี้ยโคตรงงอ่ะ ไอ้เหี้ยเพลง เพลงม่วนเลย
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมจะทอดทุกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย อัพบิดอัพบิด อืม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 
ขี้เกียจ
โคตรมันดีเจดี
พวกกูปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย
เพลงมันหนุกจริงนะเว้ยเลย
เออ
เอ้ยเหี้ยมาแล้วเกมน่าจัดประจำปีกูชอบเกมนี้มากเลยขว้างบอล
ช่วงหน้าจัดไอ้เหี้ย เหี้ย ยังไงวะ
ก็น่าจะเตะบอลข้ามไปข้ามมาแล้วมั้ง เอ่อคือคือเตะให้มันไปอยู่ฝั่งโน้นให้มากที่สุดอะ มาแล้วมาแล้วแล้วก็ลีดล็อกก็ลีดอืม เตะไปเตะไปเตะไปให้มันอยู่ฝั่งโน้นเยอะที่สุดเว้ย ไอ้ยาขี้ริวเตะบอล
กินเร็วคาซึมะไอ้เหี้ย
นักรบมังกร
นักรบมังกร
มึงเตะมาข้างหน้าเดี๋ยวกูเตะสวนไป ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยมัน
มันเริ่มเตะกลับมาแล้ว
มันมันเด้งอ่ะ เอาวอลเลย์บอลเล่นง่ายขนาดนี้กูชนะไปนานเนี่ย
ชิวๆ
ไป congratulation นี่คืออะไรวะ
มันจะกระทืบ
hydraulic pressure will
ลงมามึงมันจะยืดเราเลย
เอ้าไอพี่ออกไอ้เหี้ย
เออ แล้วใครมันเดินแล้วมีดอกไม้วะน่ะเอาเอามันไหลได้ด้วยเหี้ยมันไหลเนาะมันไหล
ไอ้เหี้ยอาร์ตกูสามารถเปล่งแสงไฟได้มึงดูกูดิ
โอ้ เออเออ
ไอ้เหี้ยกูไปฝั่งซ่อน ฝั่งซ่อนก็ต้องทำแบบคล้ายๆอโมกุตอะ
กูก็เป็นเหมือนกัน
มึงก็เข้าไปใกล้ๆสีขาวๆแล้วมึงก็กด E ให้หมดอะ
ฮะ
มันเป็นการทำทากไป
เอ้า
ถ้าอันสีแดงน่าจะเป็นอันที่บอทมันไม่ทำอะ
อ๋อ แล้วถ้าแล้วถ้าเราทำอะ แล้วกูทำไปแล้วกูได้ซ่อนอีกแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร อย่าแอคหน่อย
ไอ้แล้วก็โดนกูเฉย
ตลกเลย
หรือกูวิ่งวะมูฮา เย
ชนะอะไรเฮีย้
มันชนะง่ายจังวะฝั่งไอเนี่ย
มันง่ายเพราะคนมันเยอะมั้งไอ้พวกเฮียนั้นมันไม่ค่อยยิงเลยหรือไม่ก็ยิงมั่วแล้วมันตายเฮ้ยกูเป็น hunter
อู้กูคือ hunter มาเลยได้เวลาจัดการพวกขี่ม้า
กด กดกด shift เล็งแล้วเว้ยแล้วดูเป้านี่
ไอ้เหี้ยเดินติดใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
ทำอะไร
กูยิงวัวกูปิดตาเลย
เอ้ยสัตว์
<laughs> มึงเดินไม่นิ่งเอาเฮีย
เดินไปดิ้งเดินไปดิ้งไอเดียเวิร์ก
ไอ้เหี้ยกูยิงไอ้เหี้ยมันเดินไม่นิ่งอ่ะมันเดินไม่ตรงอ่ะกูเลยยิงอ่ะไอ้สัส
ไอ้ไหนวะ
เฮ้ย
มันก็เหมือนกันหมดไม่ใช่ปะฮะ
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต มันคือสีชมพูเว้ย
ไหน
สีชมพูที่เดิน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 เออได้สีชมพูเออื
อ มกูกลายเป็นตัวสีชมพูเลย
ไอ้เหี้ยอ๋อ ไอ้เหี้ยดี เอฟ เค สัส
เออเฮียนี่เดินหนีกูเฮ้ยเดินหนีกูเฮ้ย เอาสักทีดีไอ้กระจอกนี่ไงกูว่าแล้วมันเดินหนีกูกูเลยเดินตามมัน
ทำเหี้ยอะไรวะ
แล้วก็ยิงแม่ง เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงนี่ไงก่อเหี้ย
<laughs>
เชี่ยรอบเดียวคือกูตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โดดลงมาได้
กูให้มึงคิดว่ากูอยู่ไหน
เดี๋ยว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 มึงมึง เออมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง นี่ไง ไอเดซี่ ใครมันเดินหนีกูฮะ
มึงเชื่อมึงทำอะไรอยู่อาร์ตกูเห็นแล้วมึงเชื่อมึงทำอะไรอยู่
ไม่รู้ว่าใครเดินหนีกู กูลองเดินตามอะอะไรแค่นี้ ไอสัตว์หลุดวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยเฮีย
ไอ้ควาย เอางงอ่ะดิงงอ่ะดิไอ้บักโซ ไอ้บักโซ ไอ้บักโซมันแคมป์ยังวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
<laughs> หาคนยิงดิไอ้ นั่นนะไอ้เหี้ยนี่โดดอยู่ยิงเลยยิงเลย
ดิงกูไอ้เหี้ยมันไม่ทำว่าตายอ้าว
เฮ้ย จบแล
ไอ้บัก้โซยิงยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ว ยิงผิดไอ้สัตว์
กั้นอารมณ์ไม่อยู่นะ อยากยิง
<laughs> โอ้ วิ่งหา quest ก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้ยชิบหายแล้วกูเผลอเดินไปทางเดิม
ไอ้เหี้ยมันยิงกูไอ้สัตว์
กูเผลอเดินไปทางเดิม
อยู่กับบักโซ
เออกูอยู่กับบักบักโซนะ เอ้ยนางพือเดินผ่านหน้ากู
ดิงกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดินเนียนแล้วอ้า